ถ้าถ้ามองของทีมตัวเองก่อนก็ถือว่า เอ่อเต็มร้อยนะคะ พวกเราก็วันนี้คือมาซ้อมก็คือปรับจุดของเราที่เรายังไม่ดีเลยแล้วก็แก้ไขเอ่อบางอย่างที่ที่ที่โค้ชมองว่าเรายังยังไม่โอเคค่ะ ส่วนส่วนในนักกีฬานั้นก็คือทุกคนพร้อมแข่งอยู่แล้วค่ะ ด้วยสภาพร่างกายทุกอย่างทุกอย่างทุกคนก็กลับมาแล้วค่ะ คือถ้าถ้าสำหรับตัวเองที่ประชุมเมื่อวานนะคะ ก็ไม่ประมาทแต่ว่าเราจะสู้แล้วก็ทำทำทุกลูกให้ดีที่สุด แล้วก็คือถ้าถ้าถามว่าหวังไหมหวังก็อยากชนะค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์พวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจส่งมาเยอะๆเลยค่ะ พวกเราก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
โอเค
อุ้ยอะไร
สภาพร่างกายก็ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ก็อาจจะมีแบบเหนื่อย แต่ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงแรกๆที่ซ้อมค่ะ แต่ก็อาจจะมีช่วงที่แบบช่วงนี้ก็คือแบบปรับเวลาค่อนข้างที่จะแบบ เล็กนิดนึงใช่
ค่ะ ก็จะเล่นไหม
ก็กระหายนะคะ ก็คือแบบอยากเล่นอยากลงออกลงไปแบบโชว์ฝีมือของเราให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุด ก็อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะคะพรุ่งนี้นะคะ เจอเกาหลีนะคะ เชียร์กันเยอะๆนะคะ
ค่ะก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าก็ซ้อมกับทีมมาเยอะก็จะพยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุดไม่ว่าทางใดทางหนึ่งถ้าถ้าได้โอกาสลงไปก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่หนูทำได้ค่ะ
ฝากกำลังใจจากแฟน
ค่ะก็อย่าลืมติดตามทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยด้วยนะคะพรุ่งนี้พบเกาหลีนะคะ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ
เบ้เข้าแล้วออกเลย ไม่เข้าอีกแล้วเหนื่อย
ทำไมถึงต้องทำขึ้นให้เต็มที่ เพราะการขึ้นเต็มที่มันทำให้เรื่องกระบวนการเล่น มาถอยควบคุมแล้วจับบอล